เรื่องของการดำเนินธุรกิจของบริษัทดิไอคอนเนี่ย รองเลขาของสคบ.บอกว่า ได้มีคำสั่งเพิกถอน ทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงของดิไอคอนแล้วเพราะว่า ข้อเท็จจริงเนี่ย การทำธุรกิจตลาดแบบตรง จดทะเบียนไว้เขาจะกำหนดรูปแบบในการทำธุรกิจ
ครับ
ว่าคุณจะขายสินค้าคุณต้องมีแพลตฟอร์ม ให้ผู้บริโภคได้เห็นแล้วก็ตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่ทางสคบ.บอกว่าพอไปสอบสวนผู้เสียหายแล้วเนี่ย พฤติกรรมในการทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่แบบเมื่อกี้ที่อธิบายไป
อืม
แต่มันเป็นลักษณะของการที่ไม่ได้เน้นขายของเน้นหาคนมากกว่า รายได้ของบริษัทเกิดจากการที่สมาชิกเก่าไปหาสมาชิกใหม่
ฮะ
เพราะฉะนั้นเงินน่ะมาจากการหาคนไม่ได้มาจากการขายของซึ่งอันเนี้ยมันผิดไปจากลักษณะของการทำธุรกิจตลาดแบบตรง
ครับ
ที่ไปขอขึ้นทะเบียนเอาไว้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นพอเพิกถอนทะเบียน การประกอบธุรกิจของดิไอคอนไปปุ๊บหมายความว่าหลังจากนี้สินค้าของดิไอคอนขายไม่ได้แล้วนะครับ